วันอังคารที่ 27 เมษายน 2564 บ่าย 2:57 น.นี่คือเต่าทองสีน้ำเงินนะครับ เต่าทองสีน้ำเงินเป็นเต่าทองที่แบบสวยมาก เนาะ หาดูได้ยากอะครับ แล้วก็น้องเขาจะแบบ คุณดูสิ คุณดูดิ เนี่ย เดี๋ยวน้องเขาจะเดินออกมา เนี่ย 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 ให้ดูจะๆเลยเนี่ย โอ้โห บินไปแล้วครับ สุดยอดนะครับ ให้น้องเขาไปแพร่พันธุ์ต่อไปนะครับ แมลงสวยๆ โอเค บ๊ายบาย โอเคนะครับ